สวัสดีครับทุกคน เย็นนี้จะมาซุ่มยิง นกเขานะครับ ต่อนกเขากันครับ นี่ต้นนี้ครับไม่ค่อยไกลครับนี่ แสงเขา ไม่ค่อยไกลนะครับ ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ามากี่ตัวนะครับ ไปไปชมกันครับ นี่นะครับนกเขามาตัวหนึ่งนะครับ โดนนะตัวนี้ นกเขานะครับยิงนกเขาเมื่อกี้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเจอแล้ว ตัวไหนเนี่ย ได้ตัวเดียวนะครับ กลับแล้วนะครับ ไม่ค่อยมานะครับ เดี๋ยว จะกลับแล้วครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนที่ที่ใหม่ ไป นี่นะครับได้ตัวเดียวนะครับเนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว ได้ตัวเดียว เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ มีร้องบ้านนะครับ ไกลครับโน่นนะครับ แต่ไม่มาครับเข้าแค่ตัวเดียวนะครับ พอได้กับข้าวแล้วเย็นนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ